นี่วิธีผูกเงื่อนพิรอดเราสอดเชือกไปแบบนี้อืม อโอ๊ยทำไมมันยากจังเลยครับปู่ผมทำไม่ได้ตั้งแต่เทอมที่แล้วและไอ้วิชาลูกเสือเนี่ยเรียนกันไปทำไมอะ่ะผมยังไม่เข้าใจเลยวิชาลูกเสือเนี่ยเขาให้เรียนไว้เสริมประสบการณ์ชีวิตทำให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้และเป็นที่พึ่งให้ผู้อื่นได้ด้วยแต่ที่มาที่ไปของลูกเสือปู่จำได้ไม่ค่อยแม่นจำได้แต่รัชกาลที่หกทรงเป็นผู้ก่อตั้ง เดี๋ยวปู่ลองเข้าไปหาดูหนังสือในบ้านก่อนนะอะไรจะไปไหนอีกแล้วเนี่ยฉันอยากรู้นี่ว่ามีลูกเสือครั้งแรกเป็นยังไงไหนไม่อยากไปก็อยู่ที่นี่นะปาะกาขดดอกตื่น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  ยแย่เลยเลิกดีแต่หัววันเลยนี่โชคดีนะครับโรงเรียนวิชิลาวุธวิทยาลัยสมัยรัชกาลที่6พุทธศักราช2460พี่คะหนูขอถามหน่อยสิคะทำไมพี่ถึงมาเป็นลูกเสือล่ะคะใช่ครับไหนจะต้องมาแต่งชุดแบบนี้อีกเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน ในหลวงท่านตั้งคณะลูกเสือขึ้นมาก็เพื่อสอนว่าเยวาวชนอย่างเราถ้าเรียนอย่างเดียวก็จะเป็นแค่หนังสือเดินได้นะต้องออกนอกห้องเรียนบ้างไปเจอประสบการณ์ต่างๆบ้างแบบนี้อืมแบบนั้นมันก็ฟังสนุกดีหรอกครับแต่อที่ต้องเดินทางไกลต้องเรียนผูกเงื่อนอะไรพวกเนี้ยผมไม่เข้าใจมันก็ต้องฝึกวินยัยรู้จักอดทนแล้วก็เสียสละด,ด้วยแลววิชาลูกเสือก็อย่างที่น้องๆเห็นเมื่อกี้แหละว่ามันสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ถึงเราจะเป็นแค่เด็กก็ตามอ่ะ แล้วนี่รู้ไหมพุสยามของเราเป็นชาติรุ่มก่อนตั้งสมัชชาลูกเสือโลกด้วยนะเอาละเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะเจอแล้วอีกเหตุผลที่นรงราชการที่6ทรงตั้งกองลูกเสือก็เพราะแต่ก่อนนะ่ะผู้คนไม่ค่อยเข้าใจคำว่าชาติกันรอก เมื่อไม่รู้จักแล้วจะสอนให้รักชาติได้อย่างไงท่านจึงเริ่มที่จะสอนให้คนรักและเสียสละให้หมู่คณะของตัวเองก่อนแล้วค่อยๆขยายมาเป็นการรักและเสียสละเพื่อประเทศชาติในที่สุดยังไงละ่ะรู้อะไรไหมเมื่อเราผูกเงื่อได้อย่างถูกวิธีก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมากมายถึงขนาดชักลากรถบรรทุกคันใหญ่ๆห,หรือเรือำตำโตๆได้ ก็เหมือนผูกความรักความสามัคคีย่อมจะทำให้เกิดพรังอันแน่นแฟ้นกรมเกลียวในบ้านเมืองแต่ถ้าผูกผิดวิธีก็พันกันยุ่งเหยิงจนเกิดอันตรายได้ที่ในหลวงรัชกาลที่6ก่อตั้งลูกเสือขึ้นมาก็เพราะต้องการให้เยาวชนของไทยสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนอกห้องเรียนมีวินยัยอดทนและรู้จักเสียสละ โดยมีจุดร่วมคือชาติศาส,สนาพระมหากษัตริย์เพื่อจะได้เป็นพลเมืองที่ดีของชาติในอนาคต